ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ 3 ค่ายยักษ์ใหญ่ นั่นก็คือ Yamaha Suzuki และ Kawasaki ในการเตรียมแผนพัฒนาและเปิดตัวมอเตอร์ไซค์สปอร์ตรุ่นใหม่ 300-400 ซีซี นั่นก็คือ YZF-R25 YZF-R3 โฉมใหม่ของปี 2018 ซึ่งภาพนี้นะครับเป็นภาพ render ของนิตยสาร Young Machine จากญี่ปุ่น ที่ดูเหมือนว่าจะใกล้เคียงความจริงมากพอสมควรทีเดียว มันมีช่องแรมแอร์ด้านหน้าเป็นจุดขายสำคัญ คล้ายๆกับ fairing ของ YZF-R15 แต่ว่าชุดไฟหน้านั้นน่าจะต้องมีความแตกต่างกันพอสมควร ชุด fairing ด้านข้างก็แตกต่างจากรุ่นเดิม ขณะที่ fairing ท้ายจะมีการเจาะช่องให้อากาศไหลผ่านได้ รวมถึงจุดขายสำคัญก็คือเรื่องของ Upside Down หน้า นี่คือภาพหลุดของการทดสอบมอเตอร์ไซค์ YZF R25 ที่อินโดนีเซียครับ สังเกตดูจะเห็นว่ามันมีช่องแรมแอร์ตรงกลาง และมี Upside Down หน้าอย่างชัดเจน รวมถึงไฟ LED 2ดวงด้านข้างนั้นจะมีลักษณะแบบไหน ตอนนี้ดูไม่ออกครับ แต่ว่านี่คือภาพของ R25 รุ่นใหม่ที่มีการทดสอบในอินโดนีเซีย และแน่นอนครับว่า R3 รุ่นใหม่จะมีโฉมเดียวกันกับ R25 สิ่งที่หลายคนเฝ้ารอคอยมาอย่างยาวนานก็คือ Upside Down หน้านั้น แน่นอน 100% แล้วนะครับว่ามีมาให้เช่นเดียวกับ YZF R15 ที่มีขายปัจจุบันนี้ ลุ้นกันเพียงอย่างเดียวแหละครับว่ารูปโฉมดีไซน์ของมันนั้นจะสวยงามเพียงใด นี่เป็นเพียงภาพ render นะครับไม่ใช่ของจริงแต่ประการใด เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งคิดว่านี่คือภาพตัวจริงของ R3 หรือว่า R25 ซึ่งก็คาดว่าจะมีการเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับที่อินโดนีเซีย และ R3 อาจจะไปเปิดตัวที่งาน Intermot ประเทศเยอรมนี และงาน EICMA โชว์อิตาลีในช่วงปลายปีนี้ระหว่างเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2561 ที่จะมาถึง ซึ่งก็คาดว่าจะเป็นการเปิดตัวปะทะกันกับ Suzuki GSX-R 300 ซึ่งเป็นโฉมเดียวกันกับ GSX-R 250 คันนี้ครับ ซึ่งล่าสุดได้มีภาพลายเส้นจดสิทธิบัตรของทาง Suzuki หลุดออกมาทำให้ทางสำนักแต่งจูลักเซนดี้ดีไซน์ของอินโดนีเซีย ได้มีการนำภาพลายเส้นมาแต่งแต้มเติมสีสันเข้าไป ซึ่งนี่ก็คือภาพที่ต้องบอกว่าใกล้เคียงความจริงเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่ามันมีพื้นฐานจากภาพลายเส้นของรุ่นนี้นี่เอง มันคือ GSX-R 250 และ GSX-R 300 ที่จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการให้กับคนทั่วโลกได้ใช้กันในช่วงปลายปีนี้ และคนไทยก็เชื่อว่านะครับเราจะได้ใช้ GSX-R 300 อย่างเร็วสุดก็คือในช่วงต้นปีหน้า อาจจะมีการเปิดตัวที่งาน Motor Expo ของเมืองไทย หรือจะรอช้าไปนิดนึงไปเปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์ ช่วงปลายเดือนมีนาคม พ.ศ.
2562 นั่นคืออย่างช้าที่สุดแล้วนะครับ สังเกตดูจะเห็นว่าชุด full fairing ด้านหน้านั้นเป็นชุด fairing ที่มีความสวยงามคมเข้มพอสมควร มิติเหลี่ยมสันต่างๆ ยังไม่ชัดเจน แต่ดูแล้วใกล้เคียงมากครับ นี่คือภาพลายเส้นที่หลุดออกมาจากการจดสิทธิบัตรของ Suzuki นั่นเอง ก็จะเห็นว่านะครับโครงสร้างตัวถังรุ่นนี้เนี่ยเป็นแบบท่อเหล็กกลม สานไขว้ไปมาในแบบ truss frame มี upside down หน้าเป็นจุดขายสำคัญเช่นเดียวกับ YZF R3 จะเป็นการปะทะกันระหว่าง Suzuki กับ Yamaha อย่างที่ไม่มีใครสามารถจะหลีกเลี่ยงได้แล้วในขณะนี้ สิ่งที่สนใจเป็นอย่างมากในครั้งนี้ก็คือว่า Suzuki นั้นเตรียมแผนจะเปิดตัวพร้อมกัน 2 รุ่น ก็คือ GSX R 300 Sport Full Fairing และ GSX S300 Sport Naked เครื่องยนต์เดียวกัน 2 สูบเรียง 300 cc ในขณะที่ Yamaha มีแผนจะเปิดตัวรุ่นเดียวนั่นก็คือ YZF R25 และ YZF R3 ส่วนรุ่น MT-03 หรือว่า MT-25 นั้นจะมีการเปิดตัวในช่วงปีหน้า และอีกฟากหนึ่งก็คือค่ายคาวาซากินั้น ช่วงปลายปีนี้มีแผนจะเปิดตัว Z400 รุ่นใหม่ ทดแทน Z300 ปัจจุบันนี้ นั่นก็หมายความว่าจะเป็นศึกสามเส้าระหว่าง Suzuki กับ Yamaha และ Suzuki กับ Kawasaki โดยที่มี Suzuki นั้นเป็นตัวยืน นับเป็นการเปิดศึกครั้งยิ่งใหญ่ของ Suzuki เลยก็ว่าได้ลำพังนะครับเปิดเพียงรุ่นเดียวก็ค่อนข้างเหนื่อยแล้ว แต่การเปิดตัวครั้งนี้พร้อมกัน2รุ่น ผลจะเป็นอย่างไรไม่มีใครคาดเดาได้ เพราะว่าทั้ง Yamaha ก็แข็งแกร่ง Kawasaki เองก็เฉียบคม และมีเครื่องยนต์ที่ใหญ่กว่าถึง 400 ซีซี การปะทะกันครั้งนี้ของ Suzuki นั้นจะเสียเปรียบหรือว่าได้เปรียบ หรือจะเสมอตัว หรือจะพ่ายแพ้ น่าติดตามความเป็นไปเป็นอย่างมาก เพราะว่าการเปิดโมเดลใหม่ในครั้งนี้ เป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ทั่วโลกของ Suzuki เลยก็ว่าได้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในสัปดาห์หน้าครับ